ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะด้านการปฏิรูปประเทศได้มีการกำหนดขั้นตอนวิธีการ แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมีกำหนดเวลาที่ชัดเจนนะฮะการที่สรรพากรมาตอบ กำลังเนี่ย ไม่น่าจะถูกต้องแล้วนะฮะเพราะโดยรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดนะว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ นะฮะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับประชาชนนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ในการที่ ตัวแทนสรรพากรมาตอบอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผมถือว่าอันนี้ไม่เป็นปฏิบัติตามการปฏิรูปประเทศตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะฮะเพราะฉะนั้นยังยังให้โอกาส นะเป็นครั้งสุดท้ายนะว่า จงปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญซะ นะที่เขาบอกว่า แต่ละขั้นตอนใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ใช่มาแปดเดือนเก้าเดือนอย่างนี้อันนี้ถือว่าถ้าจะว่า แล้วนะ นะหนึ่งห้าเจ็ดก็ไม่รู้นะลองไปพิจารณาดูนะครับเพราะฉะนั้นหลังปีใหม่ นะเราคิดว่าคงจะได้คำตอบเป็นที่น่าพอใจนะครับแต่วันนี้ก็ได้มารู้ว่าตอนนี้ กำลังตรวจสอบอยู่ในกองธุรกิจนอกระบบนะฮะ ก็แปลกใจนะทำธุรกิจมา ยี่สิบ ปี ยังไม่รู้ว่ามีธุรกิจนอกระบบ เออก็แปลกนะมันไม่ใช่ธุรกิจเล็กๆน้อยๆด้วยท่านจะว่าเป็นธุรกิจเนี่ยเงินมหาศาลมากเลยนะฮะแปลกมากแต่มองไม่เห็น เออก็ก็ก็งงนะธุรกิจเกิดใหม่นอกระบบตรวจเจอไปหมดแล้วตอนนี้ค้าขายออนลงออนไลน์ผ่านมือถือมือถือเนี่ย ไล่เบี้ยหมดแล้ว เพราะพวกนี้มันจะมีระบบโดยอัตโนมัติว่าทำธุรกิจเอ่อมีการเบิกเข้าเบิกออกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะสามร้อยครั้งเนี่ยผ่านมือถือเนี่ยธนาคารเนี่ยมีหน้าที่ต้องนำส่งรายงานให้สรรพากรรู้ว่ามีการเคลื่อนไหวแบบนี้นะบัญชี ตัวนี้ตัวนี้ฉบับนี้เนี่ยแต่อันเนี้ย น่าจะมากกว่านั้นนะฮะแล้วธนาคารเนี่ยจะต้องแจ้งสรรพากรเป็นหน้าที่ของธนาคารนะว่าจะต้องแจ้งให้สรรพากรทราบว่าบัญชีบัญชีเลขนี้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวเท่านั้นเท่านี้ครั้ง แล้วนี่ยี่สิบปี มาตอบแบบนี้เราเราก็ค่อนข้างจะนะฮะ
ผิดหวัง
เอ่อผิดหวังนะฮะแต่ไม่เป็นไร นะสีรอได้ แต่แต่ไม่นานนะ แต่ไม่นานนะรอได้แค่พักเดียวนะ นะครับ ครับสี่สิบห้าวันให้มากเลยนะแต่แต่อย่างน้อยเนี่ยภายในสิบห้าวันที่เราทำหนังสือไปเนี่ยขอว่าต้องมีคำตอบให้เราว่าอยู่ขั้นตอนไหนยังไงนะฮะมีหนังสือสักฉบับหนึ่งนะฮะฝากฝากอธิบดีด้วยนะฮะว่าภายในสิบห้าวันเนี่ยอย่างน้อยว่าตอนนี้หน่วยงานไหนกำลังตรวจสอบอยู่ถึงไหนยังไงแค่นั้นฮะรายละเอียดที่ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ ในท้ายนี้ก็ขอ คิดว่าน่าจะมีข่าวดีนะฮะหลังปีใหม่ เป็นของประชาชนทั้งประเทศนะฮะว่าเราจะถูกปลดล็อกจาก ไอ้เรื่องบ้าๆบอๆพวกนี้นะฮะผมใช้คำพูดนี้เลยฮะบ้าๆบอๆเรื่องไร้สาระให้เป็นสาระเนี่ย นะฮะ โอเคครับพูดมากันเดี๋ยวน้ำลายเหนียวโอเคครับขอบคุณฮะ
ครับขอบคุณครับครับ อ่ะพี่โอภาสหน่อยไหมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมสรุป ครับ ครับท่านผู้ชมครับที่รับชมอยู่นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ได้ติดตามนะครับ หลาย ๆ ท่านช่วยมาไม่ได้ก็ช่วยสนับสนุนอปสในรูปแบบต่างๆ ต้องขอขอบคุณนะครับ เราร่วมด้วยช่วยกันนะเพราะว่าเราสายเลือดเดียวกันนะฮะทุกท่านครับ เราจะไม่ทอดทิ้งกันนะครับ แล้ว สุดท้ายนี้นะครับ ปี ส่งท้ายปีเก่านะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดนะครับ สมดังปรารถนาทุกประการนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้เป็นปีทองสีทองของอำไพนะครับนะครับ ขอให้คนไทยทั้งแผ่นดินมีแต่ความสุขนะครับ มีความความเจริญทุกอย่างนะครับ แล้วปีหน้าอปสจะเดินหน้าต่อ ปีหน้าเรามีโครงการสนุกสนุกครับท่านท่านผู้ชมครับ เราจะเริ่มต้นเลยโดยการชวนกันใส่ชุดไทยนะครับ ไปไหว้นะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ แล้วก็ไปไหว้พระแก้วมรกตนะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับ แล้วก็ไปวัดอรุณไปหลายที่ครับ ปีหน้าเราจะเข้าสู่ยุคทองครับ ยุคชาวศิไลนะครับ ทวงคืนเอกราชความเป็นไทยกลับมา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 ทุกอย่างนะครับ เราช่วยกันนะครับ แล้วขอให้มีความสุขครับ บอกข่าวดีกันนะครับช่วยกันแชร์ต่อทั้งประเทศนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ